เอาละฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Ark Survival Evolved Mobile นะครับผม วันนี้ที่ผมได้บอกคลิปที่แล้วนะผม ที่ผมบอกว่าผมจะพาลง เอ่อ ลงถ้ำเยตินะผม เวอร์ชั่นที่แบบว่าไม่ต้องใช้แมงมุมนะครับผม ไม่ต้องใช้อาวุธนะผม แค่มีเตียงนอน นะผม แต่ว่า แต่ว่าสำหรับแบบนี้เนี่ย สามารถใช้ได้แค่ใน เอ่อ single player นะผม หรือว่าเล่นแบบคนเดียวนะผม ซึ่งแผนที่ผมวางไว้ก็คือพอผมเข้าไปถึงข้างในนะผม คือข้างในเนี่ย คือมันจะมีน้ำร้อนด้วย มันจะมีน้ำเย็นนะผม ถ้าเกิดว่าใครอะ เออ ผมลืมบอกไปนะ ผมว่าแบบนี้สามารถใช้กับคนที่ไม่มีพวกของเสื้อกันหนาวดีๆนะผม ก็ใช้ได้นะผม ก็คือพอเราเข้าไปประมาณตรงกลางๆเนี่ย แล้วทีเนี้ย เราเจอพวกสัตว์เยอะๆเนี่ย เราก็ออกนะผม เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเราออกเนี่ย มันจะเป็นเหมือนกับการรีทุกอย่างนะผม ให้ ให้ได้ให้สัตว์ในนั้นอะ ให้สัตว์ในถ้ำทุกถ้ำนะผม หมดหายไปหมดเลยนะ ไม่ใช่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับผม โอเค เราเข้าไปในนี้นะครับผม โอเค จะแหลกหน่อย โอเค นี่ครับผม เดี๋ยวขอรอก่อน มีเยติด้วย โอเค ให้เรา แต่ผมขอแนะนำนะผมว่าจุดไหนที่เราควรจะออกนะผม โอเค จะมีจุดบริเวณตรงที่มันเป็น เหมือนกับมีของอะแต่ว่า เนี่ย ตรงเนี้ย ขอผมขอ โอ๊ยโอ๊ย นี่ครับผม ให้เราออกนะผม โอเคฮะ นี่ไงเห็นไหม มันไม่มีแล้วนะครับผม ผมก็ขอแนะนำว่าควรใช้วิธีแบบนี้นะผม หากใครแบบเพิ่งเลเวลน้อยๆนะผม แต่ว่าสามารถขับ sleeping bag ให้ได้เยอะๆนะผม แต่ว่าในน้ำเนี่ยมันหนาวมากนะผม โอเค นี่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  แนะนำควรวางไว้ตรงนี้ที่หนึ่ง นั่นไง พอเราตายเนี่ย เราก็เกิดใหม่นะครับผม เอ่อ บริเวณตรงนี้นะครับผม เอาตาย โอเคฮะ เอาใหม่ครับผม คือผมขอแนะนำนะผมว่า เอ็กโปโลโนตรงนี้ยังไม่ยังไม่ต้องเก็บก็ได้นะครับผม เพราะว่ายังไง เพราะว่าสำหรับคนที่เล่นโหมดของไม่ตกนะครับผม หรือว่าของที่เราได้ของคืน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ เพราะว่าถ้าเกิด โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา เราอยู่ในน้ำเย็นนี่ว่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว แหลกแหลกแหลก เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา <coughs> ไปถึงนี้แล้วเราจะเสียของนะครับผม แหลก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 มาก ผมว่าตรงนี้มันน่าจะมีสัตว์หายแหละ ต้องมีสัตว์หายบ้างแหละ โอเค กระโดดไป โอเค โอ๊ย มันเกิดเลยจังวะ ตัวเยติตรงนู้นนะผม แต่ไม่เป็นไร เราก็จะวิ่งไปนะผม โห มันเกิดเร็วได้อยู่นะเนี่ย เกิดเร็วมาก โอเคครับผม ส่วนตรงนี้เนี่ย ผมขอแนะนำนะผมว่า ออกนะ เพราะว่าคือตรงนี้เนี่ยมันมี เขาเรียกว่าอะไรนะ คือมันมีจุดอันเนี้ย มันมีจุดที่ต้อง อ่า ขุดกระบอง ไม่ใช่ดิ ขุดเพชรนะผม อ๋อ คือมันมีจุดที่ต้องขุดเพชรนะผม ดังนั้นมันต้อง ดังนั้นมันจะต้องเสียเวลามากนะครับผม ผมก็เลยขอแนะนำว่าควรทำแบบนี้นะ นี่ครับผม คือถ้าเกิดว่าเราขุดตรงนี้แล้วนะ ผมจะหายไปเลยนะ เฮ้ย แล้วก็วางตรงนี้ไว้ที่หนึ่ง เฮ้ย ไม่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  พี่แอปก่อนครับผม บริเวณนี้ถ้าเกิดว่ามีไดโนเสาร์เนี่ย ก็นั่นไง โอเค ให้มันฆ่าผมนะผม คือผมจะต้องให้มันฆ่า ฆ่าผมนะ ไม่งั้น อ่า สเตมิน่ามันจะไม่รีนะผม โอเค ไปครับผม นี่ครับผมวิธีการแก้นะผม เวลาแบบเลือด เลือดหมดนะ โอเค โอเคครับผม หากเรามาอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย แสดงว่าเราครึ่งทางแล้วครับผม มันจะมีแสงด้านบนนะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นที่โล่งเลยครับผม และก็ผมขอแนะนำนะผม แพทปัจจุบันนะ ควร ควรมาทางนี้นะผม ก็คือ สองจุดศูนย์จุดยี่สิบห้า นะผม ควรกระโดดมาทางนี้ก่อนนะ อ้าว ไม่มีอะ มันยังไม่รีมา ไม่สิ มันยังไม่เกิด เตียงนอนผมหายว่ะ โห โห เตียงนอนผมหาย เฮียแล้วไง ผมลืมไปเลยครับผม แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเข้ามาวางใหม่นะ โอเค ให้ทำลายตรงนี้ก่อนนะผม โอเค แล้วพอมาถึงตรงสีเขียวๆตรงนี้เนี่ย ขอแนะนำนะผมว่าหยุดก่อน ให้สเตมิน่ามันให้ได้เยอะๆก่อน อ้าว หลุดเฉยเลย โอเคฮะ มาแล้วฮะ โห อื้อหือ ตรงนี้ขอวางตรงนี้ก่อนดีกว่า เนี่ยเนี่ย โอ้ได้ rare mushroom มาด้วย เห็ด rare ต้องกระเซาะหลายทีเลย โอเค โอ้โห โหเวลสี่สิบสองเอง อยากรู้ว่าถ้าเกิดสมมติว่าผมได้คูณสิบสองมาจะเป็นยังไงนะ โอ้โห โอเค นี่แหละครับผมเห็ดนั่นไงหลุดอีกแล้ว อ่า มา โอเค มาเอาใหม่ครับผม เมื่อกี้มันหลุดนะผม เนื่องจากว่ามีการ เขาเรียกว่าอะไรอะ สปอนเยอะไปนะครับ มา โอเค ขอเปิดหน้า Inventory ก่อน เพราะว่ามันจะเซฟให้อัตโนมัติเลยนะครับผม หากเราเข้ามาเกมมาครั้งแรกนะ คือใช่ผม ถ้าเกิดว่าผมจะมาจับตัวนี้คือผมขอเลือกเลเวลนะผม ก็คือเลเวลที่ไม่เกินเจ็ดร้อยนะครับผม เจ็ดร้อย หกร้อย เนื่องจากว่า เลเวลเนี่ยหากเราไม่ได้ซื้อ เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า อ่า Ascendant อะไรประมาณนี้แหละ อ่า เราจะไม่สามารถจับเกินพันได้นะครับผม โอเคครับผม ยิ่งเรา วิ่งใกล้แท่น Artifact เท่าไหร่นะผม มันก็ถือว่าเรายิ่งมีโอกาสหลุดน้อยมาก โอ้ หลุดเยอะมากครับผม เนื่องจากว่า แถวๆนี้เนี่ยมันจะมีสัตว์ที่เรียกว่าปลานะผม ที่เรียกว่าปลาเยอะสุดๆ โอเค เดี๋ยวเผื่อใครไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะให้ดู แต่ผมไม่รู้นะว่ามันเกิดปะเนี่ย ยังไม่เกิดเลย ดูดิ บางตัวเป็นพัน พันสอง นะผม โคตรเยอะอะ โอเคครับผม กลับมากันต่อนะผม คือตอนนี้เนี่ย เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวผมนึกว่าแต่มันค่ำแล้วไม่ใช่เหรอ เฮ้ย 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 นี่แดนอาถรรพ์ <laughs> เฮ้ย พอมาโซนนี้มันสว่างเลยอะ โอ้ my gosh บั๊กแน่แน่ บั๊กแน่แน่ เวลาจริงดิ โห ห้าโมง โอเค พอเรามาตรงนี้เนี่ย อ่า ผมก็จะไปเอา Explorer นะผม ให้ทำให้ดูเลยละกันนะครับผม ก็คือซื้อคูณสามมานะ แล้วก็ไปทางนี้ ใช่ ขอให้สตรีมิน่าเยอะก่อนนะผม ก็ขอนี้ด้วย ดูนะผมว่าเราจะได้เลเวลเท่าไหร่ ผมเออผมลืมไปนะผมว่าถ้ำนี้เนี่ย คือเราจะได้เลเวล คือเรา คือเราจะได้เลเวล เทียบเทียบเทียบกับ เอ่อ เท่ากับ ถ้ำ The Sky Lord เลยนะครับผม โอเค เราได้คูณสิบสองมาแบบนี้แล้ว แล้วก็ โอ้ my gosh โอเคมา โห เมื่อกี้ โอเค ผมเผื่อแล้ว มา คือใครไม่รู้นะผม ถ้าเกิดว่าเราเนี่ย เอ่อ เก็บ Explorer Note ของเก่าไว้แล้วเนี่ย คือ แล้วถ้าเกิดว่าเราย้อนเซฟนะผม หรือว่าไปเล่นในโหมดออนไลน์เนี่ย มันก็จะยังมี เอ่อ มันก็จะมีขึ้นนะผม ขึ้นเป็นเหมือนเมื่อกี้ที่เป็นสมุดภาพนะครับผม ดูซิว่าเราจะได้เลเวลเท่าไหร่ เจด้า โอ้โห สี่พันเลเวลเอง โอเค สอง สองเวล เปล่าวะ สามเวล damage ละกันนะครับผม โอเค งั้นเอาว่าผมขอทำ quest เสริมได้ไหมเนี่ย เออ น่าจะได้ quest เสริมของเราก็คือ ไม่ใช่ดิ near the volcano เดี๋ยวเราต้องทำ quest near the volcano ก่อนเหรอวะ ให้เราไปอยู่ที่จุดใจกลางของภูเขาไฟนะครับผม ก็คือบริเวณตรงนี้ โอเค ผมรู้แล้ว เขาให้ตาม เขาให้เราตามหาถ้ำนะครับผม แน่นอน มันชี้มาตรงนี้ เพราะว่าผมยังไม่ได้นี่เลยนะผม จริงๆด้วย ได้เบลมาอีกสองร้อยห้าสิบ โอเค แล้วก็ ยังไม่มีอีกเหรอ ออนแอร์ โอเค ไม่เป็นไร ง่ายว่าผมขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะผม แล้วสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกำลังใจ ให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย